สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันนะคะกับช่วงบ่ายแก่ๆนะคะ วันนี้ก็วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 18 สิงหาคมนะคะแม่ค้าก็มีมีดมา ให้พี่ๆได้ชมกันเนาะวันนี้นะคะแม่ค้ามาพร้อมกับมีดบังตอนะคะ มีดบังตอ วันนี้มาสี่เล่มค่ะ มีมาทั้งหมดสี่เล่มนะคะ แล้วก็บังตอชุดนี้จะเป็นบังตอที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟนะคะ มีแค่สี่เล่มเนาะ เดี๋ยวมาดูเล่มแรกนะคะ แม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มที่น้ำหนักเบาสุดเนาะ เล่มนี้นะคะ บังตอค่ะ บังตอที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟนะคะ เล่มนี้กว้าง 2.6 ยาว 9.2 ค่ะ สันโคน 7 มิลนะคะ สันโคน 7 มิล เล่มนี้น้ำหนัก 650 กรัมค่ะ ด้ามจับเป็นด้ามไม้ประดู่คอเหล็กนะคะ ด้ามจับอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้ว บังตอแบบนี้ก็เหมาะกับ สับกระดูกเนาะ สับกระดูกนะคะ บังตอไว้สับกระดูกค่ะ มีมาแค่สี่เล่มนะคะ วันนี้เนาะ ดูความคมค่ะ คมมาก เล่มนี้นะคะ เล่มที่หนึ่งค่ะ บังตอสับกระดูกนะคะ ต่อไปเล่มที่สอง เล่มที่สองนะคะเขาจะเป็นบังตอที่หัวมนเนาะ หัวของเขามนๆนะคะ เล่มนี้กว้าง 2.5 ค่ะ ยาว 9.6 นะคะ สันโคน 6 มิลค่ะ เล่มนี้สันไม่ค่อยใหญ่นะคะ สันโคน 6 มิล แต่ว่าน้ำหนักของเขาอยู่ที่ 700 กรัมนะคะ ด้ามจับก็เล่มนี้อยู่ก็เท่ากันเนาะ 7 นิ้วนะคะ เล่มนี้น้ำหนัก 700 กรัมค่ะ เล่ม 1 2 3นะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ 750 บาทนะคะ ทุกเล่มแถมฝัก PVC ให้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยค่ะ คมกริบเลยค่ะ บังตอสับกระดูกเหล็กรางรถไฟค่ะ ต่อไปเล่มที่3เล่มที่3เขาจะเป็นบังตอที่ หัวตัดแบบนี้เนาะบังตอหัวตัดนะคะ เล่มนี้กว้าง 2.5 ยาว 10.4 ค่ะ สันโคน 7 มิลนะคะ เล่มนี้น้ำหนัก 700 กรัมค่ะ ด้ามจับเนี่ยน่าจะเท่ากันหมดนะคะ อยู่ที่ 7 นิ้วเนาะเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ 1 2 3นะคะ เป็นราคาพิเศษเลยค่ะ 750 บาทนะคะ ราคาเนี้ยแถมฝัก PVC ให้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ดูความคมนะคะ เล่มที่3ค่ะ ต่อไปเล่มที่4เล่มสุดท้าย เขาจะเป็นบังตอหัวตัดเล่มนี้นะคะ แต่ว่าเล่มนี้เขาเป็นเล่มที่หนักสุดนะคะ ในชุดเนาะกว้าง 2.7 ยาว 9.7 ค่ะ สันโคนเล่มนี้ 8 มิลนะคะ เล่มนี้น้ำหนัก 800 กรัม เล่มนี้นะคะ เล่มนี้นะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ 800 บาทค่ะ 1 2 3 750 บาทนะคะ ส่วนเล่มนี้เล่มที่หนักสุดค่ะ 800 บาทนะคะสำหรับเล่มที่ 4 นะคะ ดูความคมค่ะบังตอสับกระดูกก็ต้องมีน้ำหนักแบบนี้นะคะ น้ำหนักเยอะๆสับกระดูกจะได้ ขาดง่ายเนาะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะบังตอเหล็กรางรถไฟชุดนี้ค่ะมีทั้งหมด 4 เล่มนะคะ ก็ทักมาค่ะที่เบอร์ 062 950 7582 ค่ะเบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ เพื่อนๆขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีได้ไลน์ได้ค่ะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ